รายงานการฝึกประสบการณ์วิชาชีพการบริหารการศึกษา หลักสูตรปรัชญาดุษฎีบัณฑิต สาขาวิชาการบริหารการศึกษา คณะศึกษาศาสตร์ มหาวิทยาลัยวงษ์ชวลิตกุล ณ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา มัธยมศึกษาปราจีนบุรีนครนายก สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาปราจีนบุรีนครนายก ตั้งอยู่เลขที่ 60 หมู่ 14 ถนนสุวรรณศร ตำบลบ้านพระ อำเภอเมือง จังหวัดปราจีนบุรี โดยการนำของดร.อนุพงษ์ ชุมแวงวาปี ผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาปราจีนบุรีนครนายก พร้อมด้วยดร.ดวงจิตสนิทกลาง รองผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา มัธยมศึกษาปราจีนบุรีนครนายก และนางสาวรวิสุดาสารนอก รองผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา มัธยมศึกษาปราจีนบุรีนครนายก สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา มัธยมศึกษาปราจีนบุรีนครนายก ประกอบด้วยท้องที่จังหวัดปราจีนบุรีและจังหวัดนครนายก มีสถานศึกษาในสังกัดจำนวน 30 แห่ง ประกอบด้วยสถานศึกษาในจังหวัดปราจีนบุรีจำนวน 19 แห่ง และสถานศึกษาในจังหวัดนครนายก 11 แห่ง ซึ่งแบ่งออกเป็น 5 สหวิชาเขต คือ 1. สหวิทยาเขตขุนด่านปราการชล 2. สหวิทยาเขตบ้านนาองครักษ์ 3. สหวิทยาเขตทวารวดี 4. สหวิทยาเขตนฤบดินทรจินดา 5. สหวิทยาเขตศรีบุรพา นโยบายการดำเนินงานด้านการจัดการศึกษาของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาปราจีนบุรีนครนายก ที่พัฒนาให้เป็นองค์กรคุณธรรม สร้างคนคุณภาพ สู่อนาคตที่ยั่งยืน ตามแนวทางนโยบายของกระทรวงศึกษาธิการ จับมือไว้และไปด้วยกันอย่างสร้างสรรค์ มุ่งมั่นมาตรฐานให้ลูกๆนักเรียนได้เรียนดีมีความสุข ซึ่งสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาปราจีนบุรีนครนายก ได้มีการแบ่งส่วนราชการภายในสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ตามประกาศกระทรวงศึกษาธิการ ประกอบด้วย 9 กลุ่มงาน 1 หน่วย ดังนี้ 1. กลุ่มอำนวยการ 2. กลุ่มนโยบายและแผน 3. กลุ่มส่งเสริมการศึกษาทางไกล เทคโนโลยีสารสนเทศและการศึกษา 4. กลุ่มบริหารงานการเงินและสินทรัพย์ 5. กลุ่มบริหารงานบุคคล 6. กลุ่มพัฒนาครูและบุคลากรทางการศึกษา 7. กลุ่มนิเทศติดตามและประเมินผลการจัดการศึกษา 8. กลุ่มส่งเสริมการจัดการศึกษา 9. กลุ่มกฎหมายและคดี 10. หน่วยตรวจสอบภายใน จากการฝึกประสบการณ์วิชาชีพการบริหารการศึกษา ส่งผลให้ได้รับความรู้ ความเข้าใจ และประสบการณ์ที่มีคุณค่าเกี่ยวกับการบริหารจัดการการศึกษา ในระดับสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ทั้งในด้านนโยบาย การวางแผน และการบริหารจัดการภายในองค์กรอย่างเป็นระบบ จากผู้ที่มีประสบการณ์จริง อีกทั้งยังช่วยเสริมสร้างทักษะในการทำงานร่วมกับผู้อื่น การสื่อสาร การวิเคราะห์และการแก้ปัญหา ตลอดจนนำหลักวิชาการมาประยุกต์ใช้ในการบริหารจัดการได้อย่างมีประสิทธิภาพ ซึ่งถือเป็นประสบการณ์อันล้ำค่าที่ได้รับจากองค์กรคุณภาพ และเป็นประโยชน์อย่างยิ่งต่อการพัฒนาตนเอง ให้พร้อมสำหรับการประกอบวิชาชีพทางด้านการบริหารการศึกษา